ก็ตัวก็แค่ตัวเด้งเฉยๆเปล่า
เอออันนั้นแค่ตัวเด้งมั้งวันที่สิบแปดคือวันพฤหัสปิดทุกวันพฤหัสประจำสัปดาห์คือวันพฤหัสพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงจะปิดเซิร์ฟคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบ ให้เราได้ตื่นเต้นบ้างแหละเกี่ยวกับ
See you on the front lines, Phoenix.
ตื่นเต้นอย่างเช่น
Save some enemies for me.
มีวิธีจัดการของมันที่ดีอ่ะ
แต่ว่าทงแม่งมันจริงนั่งอ่านนั่งอ่าน
มึงลองไปดูอะไรวะช่องกมลเวอะที่แม่งทำแพ้อะไอ้เหี้ยใครบอกคนเล่นน้อยโอ้โหทีมนี่คนอย่างเยอะ
เออ
เฮ้ยเอกันคนเดียวเองเหรอ
อ้าว
เหงาเลยนะ
เดี๋ยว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 ผมไปช่วยพี่
บีดมันงงๆอ่ะ
ผมอยากหลุดร้อยอยากหลุดร้อยสิบห้าไปแล้วเนี่ย อยากไปมังกรแล้ว เบื่อ
มันคือมังกรทองใช่ไหม
ใช่ครับร้อยสิบห้าทำไมมังกรทอง
เข้า mid ว่ะ เข้า B
บีสองตัว
mid B
ยกเลยยกเลย
เฮ้ยโดนแล้วนี่หว่า
ถมถม B ถม B
ถมบีถมบีถมบี
Spike planted.
พวกมุมนี้ไม่หมดต้องเปลี่ยน
อยู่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  site B ลึก site B ลึก
กูเข้าอีกทางนะ
Enemy spotted.
Still in sight.
Get out of here.
One enemy remaining.
โอ้โห กูโดนดูดแป๊บนึงนะ
Last player standing.
เอ้ย defuse เลย defuse เลย
เอ้ยใครครับเนี่ย
กูรีบไปไอ้สัตว์ลืมเช็คเลย
ไม่เป็นไร
I'm kind of feeling myself right now. Y'all better keep up.
ทำไมบายเฟดมันนานลงวะ
รอบแรกอะนานราวราวแรกอะนานราว
เออหรือว่ากูคิดไปเองวะเหมือนมันนานขึ้น
ไม่ไม่เราชินมากกว่าพี่ เราเล่นเป็น pattern อะ
อืมกดผิดเลยครับอืมมี
mid เงียบ mid เงียบ
ปีเงียบปีเงียบ
เอมีตัวหนึ่ง
ทำไมผมรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเดียว
I see multiple
เยอะเลย
A สองตัว
สามสามสาม
ขึ้น heaven แล้ว
Still in sight. Peekaboo.
เย็ดเค
One S.
อ๋อไม่ได้ซื้อฮิวมา
กำลังแปลต่อ
กูอ้อมเบสแล้วนะ อย่า
ไม่เข้าบอมอ่ะเมื่อกี้บอมตกนะ
ไม่พี่ถ้าถ้าเกิดมันอ้อมเบสมาผมก็โดน
One enemy remaining.
นั่นไงไอออมฆ่าทิ้งเลย
จอดออม
เฮ้ยเรายิงได้หนึ่งตัวแล้วนะวัดภาคภูมิใจในตัวเราหน่อย
จอดเลย
ดีมากไอ้เพื่อนรักบอมอยู่ไหนวะวัด
นี่แถวนั้นแถวนั้น
Thirty seconds left.
โดดข้ามได้ป่าวะ
ได้พี่แต่มันก็มีเสียงก็ดีอะ
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยข้างหน้ากูแลมแลม
ไม่มีใครกินอะไรเหรอแม่
สวย
เย้เหมือนฟอนต์เปลี่ยนไปเนี่ยเฮีย
อะไรครับ
มันปกติมัน victory ไม่เหรอ
Me.
อันนี้เป็น
Victory มันไม่ใช่จบเกมอ่ะพี่
ไม่รู้อะจำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้
เปลี่ยนอะ
ผมอันนี้ผมจำไม่ได้
มันไอ้นี่เปล่า
เปลี่ยนนะ
มันเปลี่ยนตามไอ้นี่เปล่าไอ้ก็เมื่อเช้ามันมีอัปเดตไหมเหรอ
เออเมื่อเช้ามีอัปเดต
มีอัปเดต
มีอัปเดตกูกูเข้าไปยิง bot practice อ่ะไอสัตว์ยิง bot ลูกแก้วขึ้นโอ้โหลายตายหลาย
หนูไม่ต้อง
เลน่าเจ็บเลน่าเจ็บ
จริงเนี่ยเข้ามิดมั้งเพื่อนดัน
เอเงียบเอเงียบ
โอ้โหดัน mid เพื่อนแม่งโอ้โหเพื่อนแม่งไม่ช่วยกูดูเลยอ่ะเข้า B heaven B heaven B เข้า B ซ้าย B ซ้าย
รอเพื่อน
Here's my copy. Spike planted.
เข้า heaven ได้พี่เข้า heaven ได้อยู่อยู่ site ลึกสามตัว site ลึกสามตัว site site ตรงกล้องอ่ะพี่ตรงติดกล้อง
Last player standing.
โอ้ผมโลมาก
อืม
แล้วนะครับ
อืมอีสัตว์
Satchel out.
โอ้โห
ไอสัตว์ติดเพดานไอ้เหี้ย
คือ
Where will they go this time?
โหจนเลย
อาจจะต้องโค้
โอ้เหรอ
โคก็ได้
ไม่รู้แล้วแต่เลย
เพื่อนเพื่อนจนเพื่อนจนหมดอ่ะ
เอออ่าไอ้เหี้ยนู่นจัดเป็นแม็กเลย
ไม่เป็นไรไม่ใช่เพื่อนเรา
กูบายกว่าเบาอ่ะ
ผมบายแค่ปืนพกกันผมจะซื้อออฟ
อืม มิดเหรอ
เยอะสามสองตัวสองสองสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยกัน ถอยกัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไป
ยังอยู่มิดนะ ได้ยินเสียงโดด ไอ้เหี้ยนี่จะโดดทำไมเนี่ย ยังอยู่มิดยังอยู่มิด
สวยโต๊ะ เหลือสองตัวตรงตรงท้ายท้ายนั่นพี่
One enemy remaining.
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
Flawless.
อุ้ย ได้ปืนฟรี
Miserable cretins.
เออ
ไม่ได้ปืนฟรีดู
They will scurry,
ไม่ต้องเสีย ตังค์
and then they will die.
เมื่อกี้ใครเสียปืนวะ
ฮะ
ไม่แน่ใจ
โอเคไม่เป็นไร ไอ้สัตว์แม่งโถมาสามตัวพร้อมแฟด
เหี้ยเหลืองเลยตา
ประเด็นคือแม่งโผล่มาสามตัว ทำไมกูไม่ตายกูงงมากเลย
เหี้ยตัวนี้นี่ก็โดดอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ โดดมันตลอดอ่ะ
บ่งบอกอ่ะส่งสัญญาณ <coughs> มีเงียบ
มิดเงียบ
มีมีเอมี
ผมไปช่วยเองนะพี่มิดเงียบ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมงั้นผม rotate แล้วนะ
มึง rotate มา mid ก่อน
เออกูไป mid อยู่
อยู่อีกตัว
One enemy remaining.
เฮ้ย เพื่อนมึงโหดจังตัวท้ายอยู่
ตัวสุดท้ายอยู่มิดอ่ะ
mid
Flawless.
เฮ้ย
เอาวะ
อะไรจ๊ะ
มา โอ้โห
Blink and they'll catch up.
<laughs>
ไอสัตว์
Stay alert.
ถ้าสามตาแรกมือทำเฮียว่าบีช
มันมาพอดีไงมันมาตำแหน่งนี้พอดี มาเอพอดี
เงินตันอะ มาเดี๋ยวซื้อปืน
ซื้อเด็ก
ซื้ออะไรอะ
ซื้อเด็กเลี้ยงเด็กเหรอไป
ซื้ออะไรอะ
เออ
เลี้ยงลงเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนที่ทำประจำ อ่ะ
ไม่เคย
Let them.
เออ
ไม่เคยไม่เคยทำ
ไม่เคยเลี้ยง
เขาเลี้ยงอย่างเดียว
มิดแล้ว
You're nothing.
บีเงียบ โอ้โห
มีตัวสองตัวครบครบครบอยู่ mid ครบอยู่ mid ครบ
เออเดี๋ยวก่อนเฮ้ยกูกูยังดูบีอยู่นะ เผื่อแม่งย้อน
อยู่ mid ครบอยู่ mid ครบ ซ้ายตัวขวาตัวที่เห็นอะ
มึงยิงกันได้ งั้นกูดันนะ
ซ้ายตัวขวาตัว
One enemy remaining.
มองกระตองแล้ว
เออตัวซ้ายตัวซ้าย อยู่ท่อน้ำอยู่ท่อน้ำ
ไปเอแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่บอมอยู่นี่
อ๋อไม่แบบ safe ไง
ยังยังไม่ออกมายังไม่ออกมา พิงดักไว้อยู่อะ อยู่ท่อน้ำอ่ะอยู่แค่นั้นแหละ
ออกละ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยไม่โดดได้ไงวะถามจริง อยู่หน้าท่อน้ำเลยเพื่อน สวยพี่
ไอ้สัสมึงมาทีละตัวสิเหี้ยมึงล่อโถมมาสามสี่ตัวใครจะไปยิงทัน
เอ้าแต่มึงก็ยิงตายหมดนะเมื่อกี้
สองตัว
เออก็ยิงตายอยู่ดีอ่ะ เอามาเป็นอีองอีออดไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เว้ย
เต้าอ้วน
เต้าอ้วง ยิงแฟดทันด้วยแหละเมื่อกี้ มันเลยประมาท
เจ้าความสองตัวนี้หนอ
ไอ้เหี้ยก็ทอบไหม มิดเงียบ
บีเงียบ
เอเงียบ
เฮ้ยบีมาบีมาบีมา
อ้าว เอตายตวง
เดี๋ยวกูไปอยู่ heaven ให้นะ อุ๊ย ว่าต้องไป B
บีสอง
ไม่กูไม่เห็นวะ
เพื่อนดันเพื่อนเพื่อนดันหลัง B ให้อยู่นะ
เออเดี๋ยวดูว่า
B
ผมเปิดมาไม่ใส่อยู่ก่อน บีบีบี
เฮ้ย plant plant B
แพนบี
เดี๋ยวกูขึ้น heaven เดี๋ยวกูขึ้น heaven Heaven ตัว
heaven heaven ตัว
heaven เป็นเศษพี่พี่ช่วยผมหน่อย
One enemy remaining.
มันหลบผมอยู่
โอเคมันน้ำแข็งปิดอ่ะ
กู defuse แล้วนะ
ตายแล้วพี่เออ defuse เลย
Spike defused.
If you've never seen a massacre, this is what it looks like.
แต่ตอนมันกันอ่ะน่าจะกันโหด <laughs> ตัวแม่งเยอะ ตัวกันเยอะที่หาย
Control
คอน control หนึ่ง duel สองแล้วก็ sentinel สอง mid เงียบ
แต่เราก็ปลุกได้อยู่นะมีนิเกตไหมเหรอ
เออ
เอมีเอมี
ช่วย A พี่
โอเค
ผมผมช่วยจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปช่วยเบสนะ
ผม rotate ไป mid นะ
น่าจะเข้าหมดแล้วนะ
เอางั้นผมไป
เข้าเข้า A แล้วเข้า A แล้ว
กูขึ้น heaven อ่ะ
เออ
Spike planted.
มันอยู่มันมันอยู่ใน site อ่ะ
Cutting their vision.
One A main. One more A main.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย connect ตน
Last player
อืมนี่เฮียนิดเดียวกดปืนไม่ได้เลยก็ได้
มาดิ มาดิ โอ้โห
โอ้โห
นั่น โอ้โห
แค่ทำมิ่ง
ไม่ไม่ไม่มันรู้อยู่แล้ว
มันน่าจะบอกเพื่อนมัน
เออ มันบอกเพื่อน แต่กูอะมาดิ กูจะยิงหน้าหงายเลยสัส
กระตอง
พ่อจะแตกเข้าวางคิ้วเอาอะไรเปล่าวะกูซื้อได้ไหม
ฮะไม่ไม่เอ้ย เออ งั้นเอาขอเอาขอเอาเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกูซื้อไอ้นี่ให้
Need a drop.
กูซื้อปืนกดให้มึงจะได้เสียตังค์มาเยอะ
Thank you.
อ้าวมึงอ๋อไอ้เหี้ยฟัดนี่หว่า
เพราะไอ้ออมตังค์เยอะกว่า
ผมผมเก้าพันอะเมื่อกี้
เออ
มั่งล่อ
เงินจะได้เฉลี่ยเฉลี่ยกัน
อื้อหือแม่งออฟเหมือนกันนะครับ
โยกไปนะ
เอ
ไปอยู่เลย
เอแห่เอแห่สามตัวที่เห็นนะ มันขึ้นข้างบนแล้วนะ
อืมรู้แล้ว
แต่ตอนนี้
สัตว์โอเมนโลอะ
ได้ฮิวละ
Spike planted.
โอ้โห
Last player standing.
สวย
เฮ้ย
ที่กูงงอ่ะ มึงไม่ตายได้ไงวะ มึงเลงรอไม่ใช่เหรอวะ
เอียวตัว เอล ดี เอล ดี
อาจจะหาวพอดี
ถ้าให้ฟินิกซ์ดู mid คนเดียวไหวปะวะ
กูไม่พีคแล้วกันรอบนี้
ได้พี่ แต่แต่ผมว่าผมน่าจะโดนเลด ulti ยัดหน้าแน่นอน ดูจากทรง
พูดว่าอะไรวะพิมพ์ที่อะไรวะดวงตาเห็นธรรม
เองแล้ว
Enemy spotted.
สวยพี่
สวย
Cutting their vision.
โอเมนโอเมน
One enemy remaining.
โอเมนอยู่โน่นตัวท้าย
Flawless.
สวย
I see the spike.
Ah, now that was a work of art.
ทันไหมวะ
Who else is having a great time? Just me.
โดนกู ulti ยัดปีที่อ่ะ
ดีนะชนะตอนนี้ มันจะได้ ต่อให้แพ้ตอนนี้ตาหน้าจะได้มีตังค์ <laughs> รวย
มันเราเสียเราเสียชลบุรีอยู่แล้วปะวะ
ๆเฮ้ยเอาเป็นพูด
เออเรื่องเรื่องยากจนนี่มันเคยมีด้วยเหรอวะวะ
มีเฮียประจำเลย
We survive.
สิ้นเดือนไอ้เฮีย
กูเหลือสองพันไอ้เหี้ยตอนนั้น
ดวงตาเห็นธรรมอีกแล้ว
ผมไปช่วย mid อุ้ย
อื
mid สองตัว
ไอ้เหี้ยแม่นว่ะ
Pathetic.
อ๋อ Omen อยู่ A A main
โอเค
ผมไปอยู่มึงจะหรือมึงจะให้กูขึ้นไปช่วย mid ไอ้วัด
ไม่ไม่มึงไปช่วย A main
โอเค
กูเสียงเสียงน่าจะอยู่ heaven A main อะดาวนั้นอะ ใช่ใช่
ขึ้นมา
อืมหวังเป้าพลาดไอ้เหี้ย
ด้านบนด้านบน
เอ่อแรมแรม
One enemy remaining.
อะไรครับเนี่ย
ขวามือมึงเลย
เออต้องอย่างนี้สิวะ
ไอสัตว์กูงง <laughs> มึงกระโดดข้ามมันไม่ไม่เห็นมึงด้วยนะ
โอวินเฉย
ไม่มันมันไม่ได้ไม่ได้มองใต้ตีน
Before the switch.
Nothing will be saved after this.
เขาเรียก timing <laughs> คือถ้าถ้ามันโดดเร็วกว่านี้มันเจอผมอะ มันจะปะหน้าเลยอะ
ไปชนะตอนนี้เราไปตกระกำลำบากอีกสามตากันดีกว่าครับทุกคน
เฮ้ย ไม่ตกระกรรมหรอก
บี
B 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 B
Reyna Reyna อยู่ mid mid ซ้าย mid A อะ
โอเคเข้ามาแล้ว
ยังไม่โล่งนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
Reyna ตาย Spike drop Spike drop mid
โอเคงั้นกู
เอ้ยไม่ไม่ plant B อ้าวแล้วทำไมเสียงเสียง spike drop วะ
Still in sight.
โอ้ยเชี่ยเลสันติยากูไปแล้ว
Sage Sage อยู่บนอะ Sage อยู่ตรงเนี้ย
Careful here.
แต่แบบแบบซ้ายซ้ายบนอะพี่
โอเคโอเค
Still in sight.
เอ่อ Omen ลึก Omen ซ้ายลึก
Last player standing.
อืมไอ้สัตว์ทำเหี้ยอย่างวะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้วะหนึ่งสี่ยากเกิน <laughs> ตี
เราไม่ได้เข้าพร้อมกันนะ
Still work to do.
มันมันเข้ามาเข้าไปได้น้ำแข็งอยากตีไหนกัน
อยากตีหน้ามึงอะ
โถม mid ปะล่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยตี mid จากอีกฝั่ง middle middle เอาให้มันงงไปเลย ว่ากูจะตีไหน
แฟดไปแล้ว
มีมิดตัวหนึ่งอยู่มิดขวา
Enemy spotted. Cutting their vision.
Right there.
เอาหกสิบหลังเข้านะ
Spikes down.
สัตว์เอ๋ยยิงทะลุ
One enemy remaining. Last player standing.
อยู่มิด
อยู่มิดอยู่มิด
ทางขวา
เออมึงจะมาดวลปืนพกกับลูกพี่กูได้ยังไงวะ
ฮัลโหล
They don't get to hell of a job.
เล่นเกมอยู่
Hell of a job.
ครับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ Sorry. อืมบ๊ายบาย
เฮ้ยคุยกับใครเสียงหวานใช่
เมีย
อืม
ปกติแม่มึงจะโทรมาสามทุ่มไหมอะ
นั่นดิกูอยากรู้เหมือนกัน
อ่า
Take everything.
แงมิ้นนู่นเหรอ
มาอ่ะไม่ไม่ไม่กูกูแค่ดักเฉยๆเผื่อมันเผื่อมันรับมา
เอ่อสไปสไปเกอร์กูไปละเข้าห้องน้ำละ
จะเข้ามิดอะดิ
Enemy
นี่มีตัวหนึ่งสองตัว
นี่นะ
Our spikes down.
โอ้โห
อื้อหือโทษว่ะ
อะไรพี่โดนเอมีตัวเอเศษ
Insect.
ตายตัวหนึ่ง
แต่ bomb drop ดิ
เออโง่ดีว่ะ
อ่าอยู่ตรงเนี้ย ตรงตรง connect เนี่ย
วันที่แป๊บพี่กำลังตีหลังให้
อื้อหือไอ้เหี้ย reload อยู่ฮาร์ปฮาร์ปเข้า mid ไป ละ
Last player standing. thirty seconds left. One enemy remaining.
I have the spike.
อีกตัวหนึ่งอยู่ A นั่นแหละ
Spike planted.
เจโต
My heart's racing.
เว้ย
Damn, that was impressive. Mexico in the house.
Yeah.
หมดแต่ผู้สาว บ้านคุณอยู่ที่ใด
Let's flush them out.
เพื่อนเราเขาเป็นอะไรวะ
นั่นน่ะดิ อยากบู๊อยากบู๊
โอ้โห เป็ด
I have retrieved the spike.
กูตามไม่อยู่นะวะ
มึงยิงเหรอ
เหมือนเห็นแป๊บๆแต่ไม่แน่ใจ ใช่ จริงๆด้วย
One enemy remaining.
วางได้ วางได้ ตัวท้ายแล้ว เคลียร์เคลียร์
อยู่นู่น
Flawless.
สวย
Never had a doubt. Let's keep it going.
ไปตี A <laughs> น่ามันน่าจะมาแพ็กอะแพ็ก B แต่ตี A นี่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยตี mid เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยขึ้น heaven ให้
งั้น
เออ
กูถือวองแล้ววิ่งตามพี่อิงแบบ เชื่อมั่นในพี่อิงอย่างเชื่อ
เฉยเลยวะ
เชื่อมั่นในแผ่นหลังของโอนิจัง
วันนี้จังเด็ดแม่เพื่อนออฟ mid แตกหนึ่ง
Cutting their vision.
Heaven heaven หน้ายึด heaven ได้แล้ว มี Cypher เออ heaven เคลียร์
One enemy remaining.
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงวะตัวสุดท้ายอยู่ในซ้าย
วางซ้ายวางซ้ายวางซ้ายสวย
มันโอ้โหวะ
ก็ไม่นะ
ก็ไม่นะ
ที่ผมมันมีตัวหนึ่งถือปืนพกอะที่ผมยิงอะ
Knock 'em out.
ไม่แน่ใจวะ
ไม่มันอาจจะไม่มีตังค์คนเดียววะในทีม
ไม่รู้อะ
Tack, tack.
Cypher ก็พก
On my way. Need backup. Careful there. On my way. Need healing.
เฮ้ย
My ult's not ready.
มันนี้หิวลิงอะไรตอนนี้วะ
โอ้มันออฟว่ะ
Enemy spotted.
Fire in the hole! You will not kill my allies!
จบ ชุบมิดปะ
มี heaven ตัวหนึงโอ้ fuck
เอเข้าได้นะ
ใน site เออ
วิ่งมาท่อน้ำก็ได้ เดี๋ยว
เออเสร็จ
ตัว mid อยู่ mid เลน่าอยู่ mid
โอเค เลน่าแตก
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยมึงลากยังไงวะ
ทำไมวะ เมาส์เร็วกูเมาส์เร็ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูเล่นเมาส์เร็ว พี่พี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ผมผมดัก
ไม่ใช่กู
อ่า ดักดึงเชือกให้อยู่
ไอ้เหี้ยฟัด
โอ้โห เก็บ op ด้วย มึงนี่แม่ง อ้าว ไอ้สัสทำกูลงไปทำไมวะน่ะ อยู่สลิงสลิง เนี่ย
ไม่มีหรอไม่มีใครเลยไม่มีเพื่อนเราเลย
โอเค Heaven A Heaven A You can do it Phoenix
เหมือนโดดลงทรายไปแล้วนะ ไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนมันวางเปิด
I can't see a guy.
แบบจบ จบแบบปั่นใช้ได้อยู่
Attackers win.
เออ
It's over. I just warmed up.
เนี่ยทีมนู้นกำลังนินทาอยู่แบบไอ้เหี้ยทีมมึงแม่งก็มีตัวแบกเหรอวะมึงจะพูดอย่างนี้
<laughs>
แล้วพวกกูก็จะแบบอ่ากันเป็นพวกกระจอก
เฉยเลย
ปิงเขางอน
อ้าย
ปิงเขางอนแล้วอะมึงมึงยิง
เดี๋ยว โอ้โห
เลขเลขสวยพอดีเลย
ไอสัตว์ <laughs> แต่แม่งแบบว่าล่อแบบเกินเกินไปไกลอ่ะ
<laughs>